สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงทั่วไปของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อืม ผู้มีความรู้สึกว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ชิลอีกเดือนหนึ่งของชาวราศีสิงห์นะคะ เนาะ ก็เป็นเดือนที่ชิลในที่ว่านี้หมายถึงว่าคุณจะมีความรู้สึกสบายอกความสบายใจนะคะ น่าจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณมีการเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็เป็นเดือนที่คุณมีความรู้สึกถึงความมั่นคงความมั่นคงในเรื่องของการเงิน เป็นดวงที่คุณมีความสบายอกความสบายใจในการใช้ชีวิตและการทำงานนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ระวังในเรื่องของการที่สบายอกสบายใจมากเกินไปหน่อยนะคะ มันก็อาจจะทำให้เออเกิดงานหรือหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เป็นไปตามแผน มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นไปตามเป้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานเนาะ ไพ่ที่ออกมาในเรื่องของการงานการเงินเนี่ย บอกชัดเจนนะคะว่าในเดือนนี้ก็ขอโทษนะคะ อลิซาเบธอย่ากวน สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ก็หลายๆคนน่าจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นหัวหน้างานแล้วแหละ เป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องของของงานนะคะ แล้วก็มีดวงของการที่เด็กในแผนกของเราลูกน้องของเราน่าจะมี มี มีปัญหาให้เราได้แก้ไขนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเครียดเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความเก่งของเราอ่ะ ปูก็ไม่ได้ห่วงอะไรนะ มันก็สามารถที่จะแก้ แก้ไขปัญหาไปได้นะคะ อืมส่วนในเรื่องของการเงิน คือในเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีสิงห์ใน ในดวงโหราศาสตร์ของปูในไพ่ยิปซีของปูเนี่ย ค่อนข้างที่จะทำนายมาว่าในเดือนนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่มันก็จะเป็นแค่ เอ่อ สิ่งที่บริวารของเราอาจจะทำอะไรที่มันผิดพลาดมากขึ้น แล้วเราก็ต้องแก้ปัญหากันไป ซึ่งชาวราศีสิงห์เนี่ยแก้ปัญหาได้นะคะ คือในหน้าที่ของเราในตำแหน่งของเราน่ะ มันก็ทำงานได้ที่ผ่านไปอย่างอย่างคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ฉลาดอย่างที่เราเคยเคยเป็นมานี่แหละ ในเรื่องของการงานปุ๊กก็เลยไม่ได้ห่วงเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินก็ไม่ได้ห่วงเหมือนกัน เพราะคุณก็ได้สิบเหรียญขึ้นมา ได้อัศวินถือเหรียญ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญด้วย แต่ว่าการที่คุณได้ไพ่สิบเหรียญขึ้นมา อัศวินถือเหรียญหัวกลับ เจ็ดเหรียญหัวกลับเนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องของการที่การใช้เงิน การใช้จ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ก็อาจจะยังเกินตัวอยู่นะคะ ก็อยากให้คุณแบบระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินหน่อยเนาะ หลายคนน่าจะใช้เงินไปกับการท่องเที่ยว หลายคนน่าจะใช้ไปกับการกิน การดื่ม การสังสรรค์ การปาร์ตี้อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะมีเรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องหน่อยนะ จะเป็นอาการของเขาเรียกว่าเลือดจะไปลมจะมาอาการปวดหลังอย่างนี้ก็ได้นะคะ ความดันระวังเรื่องของความดันต่ำจนทำให้บ้านหมุนนะคะ แล้วก็มีอืม ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ใน ในเดือนนี้นอกจากเรื่องของการเงินเนาะให้เรามาระวังใน ในการใช้จ่ายเงินเท่านั้นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเป็นโสดมานาน แต่เป็นโสดที่ไม่ได้โสดสนิทนะคะ เป็นโสดที่เป็นเป็นคนโสดแบบมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาหาเข้ามาชอบ เข้ามาเตาะตลอดเลยนะคะ ใครเห็นใครก็ชอบเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่งตัวเก่ง มีความยั่วเพศสูงนะคะ ใครเห็นก็รู้จัก อยากรู้จัก อยากเข้ามาสนิทด้วย ซึ่งในเดือนนี้คุณก็มีแนวโน้มนะคะ ว่าคุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ แต่อาจจะเป็นความรักครั้งใหม่กับคนเก่าหรือเปล่า เพราะว่ามันได้ไพ่หกถ้วยเข้ามากับไพ่แปดถ้วยเข้ามานะคะ คนที่เคยห่างหายกันไปเขาจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ The Lover เข้ามาก็น่าจะกลับเข้ามาแล้วทำให้เราแบบรู้สึกชื่นอกชื่นใจกระชุ่มกระชวยหัวใจ แต่ปัญหาเดิมๆก็ยังมีอยู่นะ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของระยะทางก็ได้ หรือความที่เขาเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรัก เขาอาจจะเป็นคนที่แข็งๆเก็บอารมณ์ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่เขาไม่ค่อยใส่ใจเรา ไม่ค่อยมีเวลาให้เราอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะเป็นปัญหาเดิมๆอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการได้ The Sun แต่เป็น The Sun หัวกลับเข้ามาเนาะ มันก็จะเป็นอะไรที่มันวูบวาบ อาจจะเข้ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ในเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์เนี่ย เดือนกรกฎาคมยังไม่ได้ชัดเจนมากนักนะ ว่ามันจะเป็นความรักที่มั่นคงหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆมันก็จะมี มีความรักที่ทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ แล้วก็ เป็นความรักครั้งเก่ากับคนเก่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีเทลในเรื่องความรักกันอีกทีเนาะ กับไพ่ไพ่เซตความรัก แต่ว่าไพ่ Oracle ได้ไพ่ Make the Effort เข้ามา อ่า นั่นแหละ ปัญหามันก็ยังมีอยู่ อาจจะเป็นปัญหาเก่าๆ อย่างที่ปุ๊กเคยบอกไว้นะคะ มันก็เลยต้อง เราก็ต้องใช้ความพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ไปให้มัน ไปให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ตลอดรอดฝั่งนะคะ เพื่อที่ความรักของเรามันก็จะได้แบบ หวานกันไปนานๆเนาะ แต่มันก็ชัดเจนมากๆนะคะ ว่าจะเป็นคนเก่าคนที่เรารู้ รู้จักนี่แหละเขาจะกลับมา หลายคนก็อาจจะคบเด็กอย่างนี้ก็ได้ เพราะมันไพ่เด็กขึ้นมาถึงสองใบนะคะ บวกลบกันไม่เกินห้าปีนะคะ เป็นคน เก่าๆ คนนิ่งๆ คนที่เขาไม่ค่อยโรแมนติกมากนัก นะคะ แต่ครั้งนี้ที่กลับมาเนี่ย มันก็ทำให้เรา เรียกว่ามีความสุข มีความอบอุ่นใจพอสมควรนะคะ การได้ การได้เอ่อ The Moon หัวกลับ The Moon หัวกลับเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในใจมันน่าจะได้ ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ อ่า ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ได้ไพ่ Justice Hangman แล้วก็ได้ไพ่ เอ่อ ราชินีถือถ้วยหัวกลับนะคะ มันก็ยังเป็นเรื่องของอารมณ์ เรื่องของความคิดวิตกกังวล ความกลัว ความคิดมาก ความไม่สบายใจนะคะ เกิดขึ้นอยู่ แต่ว่า เอ่อ คุณจะเริ่มมีสติ คุณจะเริ่มมีเหตุผลในการที่จะ ตัดสินใจในการทำอะไรแล้วแหละ อะไรที่มันคาใจอยู่ ถ้าคุณมองว่ามันไม่ดี คุณก็จะเริ่มแบบตัดใจได้นะคะ เขาเรียกว่าปรับ ปรับมุมมองความคิดใหม่นะคะ แล้วก็จะมีการที่ ที่คุณ เขาเรียกว่าแฮปปี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ ด้วยความที่ไม่ได้มีอุปสรรคหรือไม่ได้มีอะไรเยอะนอกจากความคิดกับความ วูบเขาเรียกว่าความวูบวาบทางด้านความคิดทางด้านอารมณ์ของตัวเองแล้วเนี่ยปูก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะเพราะว่ามันได้ไพ่ของ การมีทางออกทุกอยู่แล้วอะอืม การงานเหรอ การงานห่วงเรื่องเดียวก็คือเด็กบริวารอาจจะนำปัญหามาให้นะคะ แต่ก็เป็นปัญหาในเรื่องงานนี่แหละ ก็ไม่ได้มีอะไร เพราะว่าคุณก็ได้อัศวิน เอ้ย ขอโทษนะคะ ราชินีถือไม้เท้า มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีอยู่แล้วนะคะ การแก้ปัญหา การมีสติ สัมปชัญญะ การที่แบบฉลาดหลักแหลม การมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณแบบ แก้ไขปัญหาอะไรไปได้รุ่ร่วงด้วยดี การเงินก็อย่างที่บอกว่าแค่ให้ให้ระวังในเรื่องการใช้จ่ายเกินตัว นะมีการเดินทางไกลการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยก็ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนเก่าๆกลับมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่แฟนเก่าก็จะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยเป็นเพื่อนเก่าสมัยเด็กไหม หรือคนข้างบ้านไหม หรือว่าเป็นคนที่ คุณ เพื่อนที่ทำงานเก่า เป็นคนที่เคยรู้สึกดีๆให้กันนะคะ เขาจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ได้ The Lover เข้ามาด้วยก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดี เพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังรักอิสระอยู่ เรา หรือเขาเองก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนัก ความรักมันก็เลยไม่ได้ออกมาชัดเจนว่ามันจะได้คบหาดูใจกันไหม หรือ คบกันจริงจังแค่ไหนนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคมมันอาจจะเพิ่งเป็นการแค่เริ่มต้นก็ได้ไพ่ก็เลยยังไม่ได้บอกชัดเจนขนาดนั้น สำหรับชาวราศีสิงห์ก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลิปความรักอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ